Fuck those fuckers.
จักรวาลซูเปอร์ฮีโร่สุดเสื่อม The Boys กับเรื่องที่ต้องรู้ก่อนดู GEN V ซีรีส์ภาคแยกสุดเลือดสาด <laughs> สวัสดีครับ ผมจีน Viewfinder นะครับ และนี่ถือว่าเป็นคลิปพิเศษโอกาสพิเศษครับ ที่ทำให้ผมได้มีโอกาสมาปรากฏตัวอยู่ในช่องทางของ Prime Video Thailand นะครับ เพื่อจะมาพูดคุย แล้วก็มาเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจ โดยเฉพาะใครที่สนใจซีรีส์เรื่อง The Boys และซีรีส์ภาคแยกที่กำลังจะมาถึงนะครับ ที่มีชื่อว่า GEN V วันนี้เราจะมาคุยกันครับ ท่ามกลางกระแสหนังฮีโร่นะครับบางจักรวาลเนี่ยต้องบอกว่ากำลังเหนื่อยกับการไปต่อครับในขณะที่บางจักรวาลเนี่ยดูท้อๆกับการทำอะไรที่แปลกใหม่นะครับแต่จักรวาลในซีรีส์อย่าง The Boys เนี่ยที่ทั้งโหดเลือดสาดแล้วก็เต็มไปด้วยความเสื่อมของคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยใครติดตามมาตลอดสามซีซั่นที่ผ่านมาผมว่าภาพรวมของ The Boys ตอนนี้เนี่ยโอ้โหพีคสุดๆเลยครับ เรื่องราวของ The Boys นะครับ ใครเป็นแฟนประจำจะทราบดีครับว่ามีทั้งในรูปแบบของ The Boys ที่เป็น comic ครับ ทีวีซีรีส์เนี่ยก็มีมาถึงสามซีซั่นแล้วครับ รวมไปถึงแอนิเมชันภาคพิเศษที่มีชื่อว่า Diabolical นะครับ ที่เล่าเรื่องราวในโลกของ The Boys อีกแบบหนึ่งได้อย่างน่าสนใจครับ เป็นการลงไปสำรวจพื้นที่ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนจากซีรีส์เรื่อง The Boys ครับแล้วก็ยังมีการเสริมเนื้อเรื่องใน อี พี ที่แปดครับที่เป็น canon และทำให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร Black Noir กับ Homelander มากยิ่งขึ้นครับ แต่ระหว่างที่เรากำลังรอ The Boys ซีซั่นสี่อยู่นะครับ มีซีรีส์ที่ถือว่าเป็น The Boys รุ่นเล็กที่ตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห เดือดไม่แพ้รุ่นพี่ครับ ผมกำลังพูดถึงซีรีส์ GEN V ครับที่เป็น spin-off อีกหนึ่งแขนงที่แตกออกมาจากซีรีส์ The Boys นั่นเองครับ
พวกคนชั่วที่โรงเรียนนั่น
เรื่องราวในซีรีส์ชุด The Boys นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้เห็นตัวละครเด็กทารกก็มีนะครับ เด็กวัยรุ่นก็มีบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นตัวละครหลักนะครับ กลุ่มหลักๆจะอยู่กับพวก The Seven แล้วก็กลุ่มของพวก The Boys มากกว่าครับ เด็กๆที่เพิ่งได้รับพลังมีผลกับชีวิตอย่างไร และพวกเขาใช้ชีวิตยังไงเนี่ย คราวนี้เราจะได้คำตอบแล้วครับ และคำตอบที่ว่าจะอยู่ในซีรีส์ spin-off ที่มีชื่อว่า GEN V นั่นเองครับ GEN V เนี่ยเป็นเรื่องราวที่น่าเป็นห่วงของเด็กรุ่นใหม่ที่ได้รับสารประกอบอย่าง Compound V เข้าไปครับ โดยตัวซีรีส์เนี่ยมีพื้นฐานมาจากการ์ตูน The Boys ฉบับที่สี่นะครับในตอนที่มีชื่อว่า We Gonna Give You Now ครับ We Gonna Give You Now Arc หรือว่าเรื่องราวในส่วนที่เรียกว่า We Gonna Give You Now เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำมาเพื่อล้อเลียน X-Men โดยตรงเลยครับ แล้วก็เป็นการล้อเลียนโรงเรียนฝึก mutant ของ Professor X ครับ โรงเรียนใน X-Men เนี่ยใช้ชื่อว่า Xavier Institute of Higher Learning ถูกไหมครับ ได้กลายมาเป็นโรงเรียนฝึกซูเปอร์ฮีโร่ในจักรวาล The Boys ที่มีชื่อว่า Godolkin University School of Crime Fighting หรือเขาเรียกสั้นๆว่า God U ครับ แต่นี่เป็นเพียงแค่ highlight ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ เนื้อหาแบบเต็มๆ แบบเต็มอิ่มจัดเต็มเนี่ย สามารถไปรับชมกันได้ทาง YouTube Channel Prime Video Thailand ครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่คอมเมนต์ คลิกแล้วก็เข้าไปรับชมพร้อมๆ กันได้เลยครับ